ดีค่ะ ว้าว มาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ มีกระดูกหมูด้วย นี่มีแครอทมีหอมแดงจะได้หอมหอมหวานหวานๆค่ะ นี่ค่ะ ต้มตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เรามาดูนี่กัน นี่ก็เป็นลูกชิ้น มีแบบหั่นแล้วก็เป็นแบบลูก นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ เราก็จะมีเรามีเส้นหมี่แล้วเราก็จะมีเส้นเป็นเส้นจันทร์ส่วนเด็กๆบอกว่าอยากกินซัมยังแบบนี้ค่อยว่ากันเนาะค่ะว่าจะกินแบบไหนมื้อนี้จะมีฝรั่งลาวมากินนำค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเขาจะขึ้นรถเมล์มาดอกค่ะโดยให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะกินเส้นแบบไหนเนาะค่ะส่วนเด็กๆบอกว่าอยากกินแบบนี้แล้วก็แม่ต่ายก็จะเอาเป็นเนื้อหมูบดนะคะใส่ให้เด็กน้อยเนาะค่ะแทนลูกชิ้นเนาะเพราะเด็กน้อยบ่อยากกินลูกชิ้นว่าซั่นอยากกินแบบเป็นเนื้อบดว่าซั่นเป็นหมูบดแทนว่าซั่นโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้ส่วนแม่กับฝรั่งลาวก็คงจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะเยียน่ะเยียน่ะ
Tjena.
Tjena.
โอเคน้าไส้ซื้อมาฝากร้านแฮม meatball แล้วก็พาสต้าค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เอื้อยยิบอันนั้นผ้าม่านให้แล้วนั้น
ดีแล้ว
เออดีแล้วแบบสั้นๆนะแม่คือกันกับของเอื้อยเลย
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหม
ดีแล้ว
อืมเราก็เอานี่เสียบใส่ในนี่นี่มันก็จะเป็นเครื่องนึงอ๋อโอเค
ดี
จะทอดไส้กรอกเป็นยาบลาแท่นหนูน้ำจากพี่น้องแบบเผ็ดๆว่าสั่นน้องซื้อมาฝากน้ำโอเคค่ะเป็นไส้กรอกสดค่ะพี่น้องเป็นไส้กรอกแบบเผ็ดๆแบบเขาทำสดมากค่ะน้องบอกว่าหิวข้าวหลายว่าสั่นจะกินทั้งก๋วยเตี๋ยวจะกินทั้งไส้กรอกหิวข้าวคักว่าสั่นโอเคโอเคฝรั่งหิวหลายฝรั่งลาวเพิ่งเลิกงานมาเมื่อเช้าเพิ่นได้พักผ่อนบ่กี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
Prova den där.
เออเอา เห็นเอื้อยซิมว่าสั่น
Den smakar som sacka.
คือไส้กรอกว่าสั่น
Inte starkt.
อืมคือไส้กรอกอีหลีอืมจะกินจังซี่ว่าสั่นป้า
Smakar som sacka. Kapsikin ก๋วยเตี๋ยว
กับจะกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเคยเห็นฝรั่งลาวกินแต่ไส้กรอกบ่นี่ล่ะของเขามักป้าดโถเผ็ด
Bara.
บ่ว่าสั่นโอเคเอากินต่อกินกิน
Hej.
Äter ni då?
Nudlar.
Och vad finns det?
Samirami. Och köttfärs.
Ja, och, och köttfärs med เนื้อหมูด้วยอ๋อ Och Nina också?
Thai-nudlar.
Aha. Finns det köttfärs där?
Ja.
อ๋อมีเนื้อบดด้วยอ่ะกินแต่เนื้อบดกับน้ำซุปแบบนี้เล็กหน่อยเจ็บคอพี่น้องเป็นวงเป็นหวัดอ๋อ Det är bra dricka lite soppa när man är förkylda då.
Ja.
Ja, det är bra lov. อืมเก่งจังเลย เก่งจังเลย Duktiga ni är. มาแล้วจ้านะ ปาดฝรั่งกินทั้งไส้กรอกเผ็ด ทั้งสิกินก๋วยเตี๋ยวจัดไปจัดไปหิวหลาย ถ้ามาทั้งที่ก็จัดเต็มพี่น้องคะ อ่ะ เอาใส่ละกระดูกนี่ มาเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นมาเด้อมาเด้อมาเด้อ I'm bad and night
A bear, a bear, a bear.
is a bad
It's a bear, it's a bear.
<laughs>
Ja, det är jättebra.
I don't want to be a bear.
Hur dansar Michael? Hur gör Michael Jackson sen då? De har lite olika saker här.
อ่ะ จะขายของให้นาไส้เพิ่นละ
Ja. Just det. En startar direkt.
Och, och, och så är det där.
Allt du behöver finns i sajten.
Nej, och så är det där.
Starta direkt.
Och så är det där. Eller nej, och så är det där.
Sätt upp mål.
Och så är det där.
สิขายของต้องอ่านให้ฟังพร้อม
Grannar, kompisar, släktingar.
Och så är det där.
Skicka beställningar.
Och där.
Handla paketet.
Och där.
Dela ut varorna till dina kunder.
Ja.
อืม bra.
Och sen där.
Pengar och premier.
Ja, precis.
Och nu ska jag. Vad vill du köpa?
Jag vet inte. Jag vet
นะน้าชายอยาก จะซื้ออะไรเหรอ
Inte säga vet inte.
นี่ขายให้ ญาติก็ได้ค่ะ
Vad vill du köpa? Nej.
เอาได้ลูกค้าอีกคนนึงแล้ว
Mm, något.
จากสองคนเป็นสามคน แล้วบัดนี้
Annars kommer jag fråga till mamma.
เอา
Om du kittlar mig då kommer jag veta. Vad vill du ha? Nu kommer jag veta.
<laughs> น้าชายเจ้าอยากได้หยังว่าซั่นเพิ่นถามน้าเพิ่น
Snart. Har du feber, Evelina? Du är jättevarm.